ลงปั๊ม ตีปั๊ม สามโด ฟอนต์หนึ่ง สองโซ
โอ้ยแรงจัง
โอ้ไม่แคนเลยไม่แคนเลยเข้าหมดเลยไง
น่าเอาสีอะไรขึ้นอ่ะ เอาฟ้าก็ได้
ตีแล้วบอก
ก็ผิดสีป่ะเนี่ย แล้วก็ฟอกตัวนี้ด้วยนะ
โอ้โหเอาขวาเต็มซ้ายเต็มขวา พร้อม
อือหือ มันคงไม่เกลียดแล้ว
ยังไม่เกตแปลว่าโดนชี้อะดิ เอายัง <gasps> มันโมลาวเป็นแล้ว
วัน
มันโมลาวเป็นแล้ว
ฟอน จอ จอ
ใจเฉย
อูลาลา
เลยหนูขาดสิรีบเหรอ ทำไมรีบขัดครับ
เชนสเปนไลโอ
ทำไมรีบขัดครับ ไม่ต้องตัดแป๊บ จริงเออ
เกิด weissschwarz มันอยู่ดีออกของ spell ขัดเกรดมา มันจะเป็นไงวะมันจะเป็นอีเวนท์
ก็
ไม่ต้อง
ต้อง
ที่มีสัญลักษณ์แน่เลย
อ่ะตัดเลยตัดเลย
ต้องออกรูใหม่
ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอีเวนต์เหรอ
อืมเชิญ
ไม่ต้องออกรูใหม่ให้มัน ไม่งั้นเทคมันก็ขัดไม่ได้เพราะว่าเทค ออกเรียงตามเฉด ต้องต้องเปลี่ยนให้เทคออกเรียงย้อนเฉด
ใช่ใช่มันต้องเป็นย้อนจะจะจะมีขัดกันมันต้องเป็นย้อนทีหลังต้องเกิดก่อน ไม่โจ โดจ้าง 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 ทับกูโซ่ เอาฟอน สองไอ้สามสามแถมโต
ขยันเดินเลย
โดจ้าง
อยากสั่งเซเว่นเดลิเวอรี่แล้วให้มันเดินขึ้นมาชั้นสี่ให้ เขาจะด่าเราอ่ะ
ถ้ากูไม่ขึ้นไม่ทำไงวะ
คิดทำไมถึงเรื่องไม่ขึ้นมา คิดแต่คิดแต่สภาพให้ดีที่สุดซิ
สาม
จริงๆดัดแปลงตึกนี้ก็ได้นะแบบเจาะตรงเนี้ยไปสักรูเราเป็นชักรอกก็โทรบอกเขาข้างล่าง
อ๋อส่งขึ้นมา
ออน
เออ
เอาฟ้าแล้ว สอง ไอ้สามเชียโซ
ปวดมาก
โหดมาก
ไม่ใช่พวกขาตั้งกล้องอะไรเงี้ยเห็นไอออนมันชอบมาเซตอะไรเงี้ย
วัน พันห้า
อ่ะอันนี้ลอง
เท่าไหร่นะ
พันสองพันห้าให้สองพันเนี่ย
เหมือนลองระบบ แบบที่แบบมันนิ่งแบบอัตโนมัติอะ
สาม
อ๋อ
ลองรู้มันจะนิ่งได้ขนาดไหน
ผ่านแล้ว
เดี๋ยวใจเย็นใจ เน้นเจ็บเปล่าวะ
เด็กรัดเอ้ยเด็กเด็กแรมเหรอ
เปิด
เด็กแรมเหรอ
หยิบ จัว
ทุกๆหนึ่งสต็อกได้มืออย่างน้อยหนึ่งและทุกหนึ่งเลือดจะได้มืออย่างน้อยหนึ่งใบ
โอ้มือเยอะมากเลย แต่ลงไม่ได้สักใบ
ใช่เหรอวะ
เออ
ซี เอส ซี เมื่อกี้อย่างน้อยกูเห็นนี่ใบหนึ่งอะ ไอ้โทว่า กูสี่พันห้ากูรอดจริงเหรอเนี่ย
นี่เท่าไหร่
สี่พันห้า
โอเค โอ้ยไม่มี ซุยไซ
นี่อย่าซุยไซด์วะ
อะไรวะซุยเซ
มันต้องมันอาหารซุยเซไปยัด พนักตาหนึ่งใบกับซุยเซหนึ่งใบ
เท่าไหร่สี่พันห้า
สี่พันห้า
เจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะสี่พันห้ามันบอกว่าถัดไป
นี่เท่าไหร่
พันหนึ่ง เกียร์โซตรงกลางนะเว้ย
พันหนึ่ง
เออ
ฮัลโหล ต้องทำยังไงวะ
ออกไปสถานการณ์นี้ทำยังไง ฉันต้องทำยังไง
โอ้ยมันมีไม่ล้มเลยกับ
ไม่ล้มเลยเหรอ
ถ้าปลามันจะล้มพูดแต่ไอ้มันชนะไงไม่อยากชนะ
อืม กลัวอะไร
เดี๋ยวมันเฮกนี่
กลัวอะไร
แพ้ก็แพ้วัน สอง หนึ่ง ห้าร้อย สาม
ไม่แข่งเลยวะ น่าแปลกมาก
เดี๋ยว โอเค
เดี๋ยวอะไร
ต่อตอนแรกคุยหลังกู
จั่ว
เดี๋ยวมาแป๊บนึง
บวกยี่สิบเหรอ
โม่ยี่สิบ
โมอิจิโด
มีเหรอวะไม่มีอะ
อะไรโม่
มีแต่โม
โม่ยี่สิบอะ
ยี่สิบ
มีแต่โมที่ไอเมเคยเล่นนะหก
มีแต่ของไอเมย์รวมๆกันเนี่ย
หกปีคนนี้ แท็บบวกโซ่ตรงกลางก็บวกโซ่โคตรแรงเอาดีก่อนสองสอง
โอ้ย
สาม สี่
โอ้ย
สาม สี่
ตายเลยปะ
จริงดิไม่ตายเขาเข้าแค่โคตรโคตรคางเหลือง มาแล้ว
อืมจั่ว มันก็ยังได้ตัวเดียวอยู่
ไอแม็กกับเจ็ดใบตอนนี้ ห้า อืม
เอาจ่ายมาก่อน เอ้ยจ่ายหนึ่ง
นายได้เคาน์เตอร์ขึ้นมือแล้วยินดีด้วย
เดี๋ยว
เกิดอะไรขึ้น
แป๊บหนึ่ง
เออต้องไม่จ่ายเอาเคาน์เตอร์ขึ้นมือนะแล้วลงซุยเซไว้ฮิวก่อน ใช่เหรออย่างนั้นเหรอ
นั่นมันแย่นะ
ใช่นี่มันแย่นะ โอเค โอ้ยเชียร์เยอะจังเลยเฮ้ย โอ้ยเชียร์เยอะจังเลย
ไม่เห็นเยอะเลย เกือบตีไม่ครบ
ใหญ่จังเลย
อ่า ชาร์จหมดเลย ผ่อน สาม
อืม สามโซ
ผ่อน สาม
อะไรอ่ะ
หกพันเอ้ยห้าห้า
ห้าพันห้า
ก่อน เดี๋ยวเท่าไหร่
พันหนึ่ง
ใจ สอง
เดี๋ยวมึงห้าร้อยเหรอ
อืม
สอง
โอ้ยโดนเฮกแน่เลย
กูเขาขึ้นไปเลยดีไหมง่ายกว่าเยอะเลย เขาขึ้นไปเลยดีกว่าไหม ไปเลยดีกว่า
ไปไหนอะ
เขาขึ้นไปเลย
รอไง
ขึ้นไปลิงก์เลยไง ไปเลย แวบ แวบ เรื่องจะบอกอุ้ยมีแล้วว่าสามตัวลิงก์แย่แล้ว
มีแต่ลิงก์
ตัวติดกันได้ลิงก์แล้วจริงไหม
ไม่จริง
เฮ้ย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 เออ
นึกว่าแคนดี เขาได้ลิงก์กี่ตัว
น่าจะตัวเดียว ตรงกลางตรงแรงกันเลยไซส์เอาแล้วกัน
ไม่มาตีเนี่ย
ผ่านไหมเนี่ยลองพยายามไหม
หมื่นสี่ห้า
สิบเจ็ดเหรอ
ไม่ ต้องต้องสิบเจ็ดห้า ต่ำ
ทำไมอ่ะ
ก็หมื่นสี่ห้าเคาน์เตอร์สามพันแล้วสิบเจ็ดห้า
อ๋อ สามพัน อย่าเลยเนี่ยไม่ละไม่กี้กี้ตีกี้ตีตีกี้เหรอครับ รีบลงทำลงทำไมวะ
อยากล้มมากเลยครับ
เออ
ขอฟาร์มฟรีหน่อยได้ไหม
อินเสิร์ต ไอ้เหี้ยมันไปยูกิโดมอร์นิ่งแล้วเนี่ย
หมด
หมด ยูกิโดมอร์นิ่งจริงนะเนี่ย
แต่มันไม่ได้เปิดกองดูได้
ฮะ ถ้ามันยูกิจะกดเทคแต่แรกไม่ได้เว้ย เราต้องนับอีกแต่แรกแต่แต่ว่าชวาไม่เป็นไรชวาคือทิ้งมือแล้วก็เนี่ยเสิร์ชไม่เจอเพราะมันเขียนไม่เกินหนึ่ง คือจริงๆมันมีอยู่หนึ่งแล้วทำเป็นเสิร์ชไม่เจอยังได้เลยว่าชวาแล้ว
บอก ยูกิไม่ได้หรอครับ
ยูกิมันไม่มันจะมันจะไม่ใส่คำว่ามาเดทในเทคเลยมันเลยกลายเป็นทำไม่ได้แต่แต่แรก ต้องการโซแรงไปจริงๆนะเนี่ย ถ้ามันเปิดได้หนึ่งถ้าเกิดนะถ้าสมมติคิดว่าเปิดได้หนึ่ง สาม
แล้วทำไมไม่คิดว่าสี่กลางๆจะเข้า
มันสามเองมันเนี่ยแถบ ซี เอโอ เข้าอยู่แล้วเชื่อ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 วน
นี่ไงสี่อะ
ขอดูลิงก์ที่เวียน
อ่า
กด
ตายวะ
เปิดตูดกี่ใบ มึงเปิดตูดเปิดเขาเปิดก็เปิดอย่างนี้นี่นี่ก็ไหนละ
ตายแล้วเนี่ยสี่เข้าแล้ว
นี่เออเปิดเปิดอีก
ตายด้วยไคลแม็กซ์ด้วย
ตายเหี้ย
โอ้ย